ขั้นตอนน้อย หน้าตาน่ากิน เอาไว้ 2-3 วันยิ่งเปรี้ยวเลยค่ะเพื่อนๆ
กลับด้านไปมาจนไส้กรอกสุกทั่วแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ
เราก็ได้ไส้กรอกอีสานสูตรเห็ดแบบง่ายๆแล้วค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ใช้เห็ดแทนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไส้กรอกอีสานสูตรทำจากเห็ดออรินจิ เมนูเอาใจคนทานมังสวิรัติคนที่ทานเจนะคะ เมนูทำง่ายแบบนี้ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ ห่อด้วยแป้งเวียดนามนะคะ ไม่ต้องใช้ไส้หมู ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวัตถุดิบหลักก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดออรินจิ เพื่อนๆจะใช้เห็ดอะไรก็ได้ เจ๊ปานหาเห็ดออรินจิได้ง่าย แล้วก็ข้าวนะคะ เป็นข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่พวกวุ้นเส้นเพิ่มก็ได้นะคะ
ก่อนอื่นเรามาเตรียมสามเกลอก่อนนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ด โขลกให้ทุกอย่างละเอียดหยาบๆนะคะ ได้เครื่องเทศหอมๆแบบนี้เป็นใช้ได้ค่ะ
เห็ดออรินจิที่ได้นะคะ เจ๊ปานจะเอามาบด เพื่อนๆจะใช้วิธีสับก็ได้ค่ะ หรือว่าใช้วิธีไหนก็ได้นะคะ ให้เห็ดเนี่ยมีเนื้อหยาบๆแบบนี้ ปริมาณที่ทำตามต้องการเลยนะคะ และผสมข้าวลงไป ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้ ปรุงรสด้วยสามเกลือที่เราตำเอาไว้นะคะ ตามด้วยเกลือ ผงปรุงรส และคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าเนื้อกันนะคะ เป็นไส้กรอกอีสานเห็ดที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ใช้เห็ดแทนนะคะ รับรองว่าอร่อยนัวมาก คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อกันแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ เจ๊ปานจะเตรียมตัวห่อ เราจะใช้แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้ค่ะ จะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เอากรรไกรมาตัดให้ได้ ในสี่เหลี่ยมเนี่ยเจ๊ปานจะตัดให้ได้4ชิ้นนะคะ เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ แผ่นแป้งเวียดนามแบบวงกลมก็หั่น4ได้เช่นกันนะคะ เราก็หั่นให้ได้4ชิ้นแบบนี้ เสร็จแล้วหาฟอกกี้เอามาพรมตัวแป้งนะคะ ทั้งสองด้านให้นิ่ม ในกรณีที่ไม่มีฟอกกี้ เพื่อนๆหาชามแล้วก็เอาแผ่นแป้งเนี่ยจุ่มลงไปในชามได้เลยนะคะ เราก็รอให้เขานิ่มแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วตักไส้เห็ดนะคะ ไส้ของอีสานของเราที่พอดีคำนะคะ ประมาณก็ประมาณนี้นะคะ 1 ลูกชิ้น เสร็จแล้วเราจะทำการห่อให้เป็นทรงไส้กรอกอีสานนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เป็นกลมๆนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะพับจนกว่าเขาจะเป็นทรงแบบนี้ เราก็ได้ไส้กรอกอีสานสูตรเห็ดแบบง่ายๆแล้วค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดไส้หรือว่าเท่าที่ต้องการเลยนะคะ ห่อตามชอบเลย
แบบนี้ค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ได้เยอะแยะเลย ขนาดทำนิดเดียวนะคะ เจ๊ปันจะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ย จิ้มลงไปในตัวไส้กรอก เพื่อให้เขาระบายอากาศ แล้วก็เวลาตอนทอดเนี่ย มันก็จะไม่แตกนะคะ เราจิ้มลงไปที่ตัวแป้งให้เขาเป็นรอยพรุนนะคะ จิ้มให้ทั่วๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วนำมาผึ่งแดดหรือผึ่งลมก็ได้นะคะ ให้อากาศถ่ายเท เราใช้เวลา 2-3 วันจะทำให้ไส้กรอกเปรี้ยวขึ้นค่ะ
และนี่ก็ผ่านมา1แดดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเปรี้ยวเนี่ย ไม่ต้อง2แดดถึง3แดดก็ได้ค่ะ เอามาทอดได้เลย ตอนนี้เนี่ยตัวแป้งเขาก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาโดนความร้อนแล้วก็โดนแดดโดนลม เราจะเอาฟอกกี้หรือว่าเอามือพรมน้ำนะคะ ให้ตัวแป้งเขานุ่มก่อน เพราะว่าแป้งเนี่ยเขามีความนุ่มคืนตัวเมื่อเขาโดนน้ำ เวลาเอาไปทอดเนี่ยจะได้ไม่แข็ง เปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ อ่อนๆแบบนี้เลย ตั้งกระทะ ในกรณีที่ทำให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน เพื่อนๆจะใช้วิธีอื่นก็ได้เอาไปอบ เอาไปปิ้งย่างก็ได้ค่ะ นำไส้กรอกมาจี่ทอดในกระทะนะคะ ก็จะกลับด้านไปมาจนกว่าไส้กรอกจะสุกทั่วค่ะ น่ากินมาก กลับด้านไปมาจนไส้กรอกสุกทั่วแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ และนี่ก็คือไส้กรอกอีสานที่ทำจากเห็ดออรินจิ สูตรทำง่ายมากๆ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูอร่อยทำง่าย ขั้นตอนน้อย หน้าตาน่ากิน เอาไว้ 2-3 วันยิ่งเปรี้ยวเลยค่ะเพื่อนๆ จะใช้เห็ดอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเห็ดออรินจิ เจ๊ปานขอทานอีกคำนะคะ อร่อยมากๆ ขอตัวไปทานไส้กรอกก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ